I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush.
Oh, you're so funny.
Leaves are falling down,
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ All Camp ค่ะ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะ ใกล้มากๆ ใกล้กรุงเทพมากๆ ตอนที่เรามาถึงอ่ะ ก่อนจะมาถึงอ่ะมีหมอกตลอดทางเลย ฝนเพิ่งตกไป ก็คือโชคดีมากที่ไม่เจอ <laughs> รีบกางเลยค่ะ เลยไม่ทันได้ถ่ายให้ดูเลยนะ นี่ เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้เราเอา dod kamaboko มา วิวดีมากๆค่ะ แต่ว่า <laughs> ตอนกลางไม่ได้ดูค่ะ มันเป็นต้นกระท้อนที่มันร่วงลงมา เราก็เสียวมัน มันร่วงมาเรื่อยๆเลยเนี่ย คือกลัวมากๆว่าตอนกลางคืนจะปกปักปกปักลงมานะ เต็นท์เราจะขาดไหมเนาะ นี่ค่ะ ลานของเขาก็ มียาวเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะ มีลานริมน้ำด้วย แต่ก็คือริมน้ำแบบคนเต็มแล้ว แล้วก็ร่มมากๆด้วย จะบอกว่าแถบนู้นนะคะ ดีจริงๆ นี่อันนี้เราก็ได้ <laughs> นมเย็นของที่นี่ฉันด้วย อืม เขามีทำ เป็นน้ำตกเล็กๆด้วยนะ น่ารักดี นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะมาก ทยอยมากันเรื่อยๆ แต่ก็ดีเลย รอ นี่คิดว่าฝนจะต้องตกแน่นอน ก็เลยว่า เดี๋ยวคงเย็นขึ้นนะ
ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ที่ได้รับความนิยมระดับหนึ่งเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีก campground ที่ครบเครื่องมากๆ เป็นที่ถูกใจของสายแคมป์เลย ค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็ราคา สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนใครจะเอาแอร์เคลื่อนที่มาเพิ่มไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ มีร้านข้าว ร้านขายของชำ ร้านกาแฟเล็กๆให้ทานกันด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ เขาจะแบ่งเป็นห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายเลย อ่างล้างมือ จุดทิ้งขยะ แยกชัดเจนแบบว่าดีเลยนะคะ อ่า เป็นห้องน้ำชาย ที่ล้างจานดูโห มีน้ำยาล้างจานให้เราด้วยค่ะ ฟองน้ำมีทุกอย่างเลย เป็นระเบียบมากๆมีไมโครเวฟแล้วก็มีเตาส่วนกลางให้ใช้ด้วยนะคะ ก็คือสำหรับอุ่นอาหารเท่านั้นเลย นี่ค่ะ ไมโครเวฟ จุดทิ้งขยะ ประมาณนี้ค่ะ อ่างล้างมือ ประมาณนี้เลย มีให้เปลี่ยนรองเท้าแตะ ของเขาเป็นอาบน้ำด้วย จะให้ดู เป็นส่วนของห้องน้ำ อาบน้ำ แล้วก็ มีชักโครกในตัวด้วยอีกแบบหนึ่ง ประมาณ สามสี่ ห้อง สี่ห้องได้ค่ะ สะอาดมากๆ แล้วก็ทำดีมากเลยนะ วันนี้ก็คิดว่าเจอฝนแน่นอน
ใช่ครับ วันนี้คิดว่าเจอฝนแน่นอนอะไรแน่นอน แล้วก็มันจะมีของใหม่มาด้วย เตาแต๊ส Snow Peak แฟนผมซื้อให้วันเกิดนะครับ ก็แฟนผมเป็นคนซื้อ แต่ผมเป็นคนจ่ายตังค์
อะไร
ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง
อะไร
เข้าใจครับ มาดู
ไม่ใช่เลย
มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างมาดูกันมา ใน อุปกรณ์ครับจริงๆจริงๆผมแกะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผมแกะไปแล้วว่าเช็คว่ามันมีของอะไรบ้าง ก็หลักๆนะครับ ก็อันนี้เป็นตัว เขาเรียกถุง
ใส่
ถุงใส่ของเขา Snow Peak นะนี่อย่างเท่เลย แค่มีโลโก้แล้วมีไงก็เท่แล้วนะ Snow Peak ข้างในเขาทำดีนะครับ มันมีช่องแบบเป็นแบบ ซองใส่ไอตัว หูแขวน ไอ จี ที นี่หูแขวนเพราะเราใส่กับโต๊ะ มันก็จะมีหูแขวนมาให้ เราจะไม่ ไม่ใส่ถุงนะเพราะเราจะใช้เลย แล้วก็อันนี้เป็นขา ก็คงจะ มีคนรีวิวเยอะแล้ว มันก็เป็นขาไปเลยอย่างเงี้ยครับ ทั่วไป ทั่วไปเลย ตัวเตา ตัวเตาแบบ
บอกซิทำไมถึงอยากได้เตาสโนว์พีค
เพราะผมดูแล้วผมผมทำกับข้าวทำอะไรบ่อยครับ ผมแล้วผมก็คิดว่า มันมันโอเคสุดแล้ว เพราะผมลองเช็คสเปค เช็คของเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดอะ
อืม
แล้วผมก็ลองใช้เตามาหลายยี่ห้อมากครับ
อืม
เท่าที่ผมดู
ความความแรงของมัน
ใช่ความแรงของไฟอะไรของไฟเนี่ย มันมันอันนี้มันดีสุดแล้วดูแล้วดูความสนิทของมันดิ เป็นไง
อืม
มันสวยจริง ๆ นะครับ เนี่ย มันจบสุดแล้วครับ ผมคิดว่ามันมันมันดีที่สุดแล้ว มันอะไรสำหรับผมมันดีที่สุดแล้ว ไฟเฟยอะไรมันก็น่าจะแรงที่สุดแล้ว จริง ๆ อยากได้โซโตะอ่ะมันผมมีพี่ท่านหนึ่งเขา เขาชอบใช้แล้วผมเห็นเขาใช้แล้วแม่ มันก็สุดยอดนะโซโตะแล้วมันก็ แต่ว่ามันก็ต้องซื้ออุปกรณ์เยอะครับ อุปกรณ์มันหลายอย่างมันต้องมีนู่นมีนี่มีนั่น
เราต้องค่อยๆไง
ค่อยๆมันตอนนี้มันก็เต็มบ้านแล้วครับ มันมันก็เยอะแล้วแต่ว่าก็
อันนี้เป็นตัวเตา
ตัวไฟเตาไฟมัน
ที่เอาไว้ต่อกับแก๊สซาลาเปา
นี่นะครับ นี่นะครับ
เขาเอามือไว้ข้างหลัง
นี่นะครับ เขามือไว้ข้างหลังเนาะนี่เป็นอย่างนี้ สวยไหม นี่มันก็เข้าไปอย่างนี้ เป็นไงนี่อันนี้อยู่อย่างนี้ สวยอ๋อต้องต้องใส่นี้ไปก่อนนะครับ ปั๊บ นี่ แม็กนีโต มีพุ่งนิดนึง เสียงดังฟูด นี่สวย มันมีแมกนีโตในตัวเลยครับ มันจุดได้เลย
อืม
อย่างนี้ได้เลย
อ๋อง่ายเหรอแบบนี้ทำได้เลยเหรอหนูใช้ง่ายสิอย่างเงี้ย
ใช่ เอาเอาแขนหลบนะเดี๋ยวลองโดนไฟนะ ลองเปิดดูนะครับ นี่มันมีเขียนบวกกับลบนะ เราก็บวกเนี่ย
อืม
ติดละ
อืมแรงด้วยเสียง
แรงมาก แรงมาก
อืม
เขาคุยกันนะครับ ผมก็ไปนั่งดูทุกคนรีวิวอะไรอย่างเงี้ย พวกบรรดาพวกพี่ที่เขารีวิวกัน เขาก็จะพูดกันประมาณว่า เหมือนมันกันลมได้ไม่ดี มันอะไรอย่างงี้ได้แบบไม่
ยังไม่ perfect ขนาดนั้น
ใช่ แต่ว่าผมก็มองว่ามันจบที่สุดแล้ว ผมไปมองไว้หลายยี่ห้อเลย ผมลองคิดๆดูแล้ว แล้วแฟนผมดันซื้อมาให้ด้วย ผมก็เลยรู้สึกดี แฟนผมซื้อ ผมผมดูแล้วชะตากรรมผมน่าจะต้องเป็นคนจ่ายอ่ะ
อะไรนี่ดีใจจริงปะเนี่ย
<laughs> ดีใจ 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 แต่ดีใจมากนะ แฟนผมซื้อให้ผมดีใจมากเลย
ใจถึงพึ่งได้ปะ
กล้าเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอน เขาบอก
ไม่ใช่มอไซค์
<laughs> ตามนั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้เราจะใช้มันคุ้มขนาดไหนแม่แล้วมีพริกทอดหน่อยนะ เต็มเครื่อง
ไม่มีพื้นที่ให้มันฟูแล้วนะ อืม ไข่เจียว
นี่เตรียมเครื่องผัดฉาเนาะ
ใช่
ผัดฉาเขาใส่อะไรบ้างอะ
ใส่กระชายใส่พริกไทย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใส่
อันนี้อันนี้เรียกว่าพริกอะไรอะ
มันก็คือพริกไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรวะพริกไม่ใช่พริกหวานมันก็คือพริก
พริกหวานเหรอไม่ใช่
อะไรวะ ชื่ออะไรแล้ววะ
ชี้ฟ้าไม่ใช่
ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าเม็ดเล็กนี่คือพริกอะไรเราจำชื่อไม่ได้
มันใหญ่มากเลยอะ
อืม
หนูไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้นะ <laughs> อันนี้คืออะไรกระชาย
กระชาย แล้วผัดกระชายหอมๆอ่ะ แยกมันเป็นท่อนๆเนี่ย
ทำไมต้องดึงแบบนี้ออกเพราะตรงกลางมันไอ้นี่ใช่ไหม
มันแข็ง
อ่า เขาไม่กินกันใช่ไหม
มันก็
ก้าน
ก็ถ้าถ้ากินเออเขาไม่กินมันแข็งอ่ะมันเคี้ยวไม่ขาดอ่ะ
อืม
เคี่ยวให้หอมก่อนกระชาย ไฟอ่อนๆนะหอมหอม
กะทิผสมกับอะไรนะ
น้ำมันหอย
<laughs>
น้ำมันหอยจะหมด
ชอบบรรยากาศตอนนี้มาก อากาศเย็นๆลมพัดตลอดเลย ซึ่งตอนเย็นเมื่อเมื่อสักพักนี่แบบประมาณ สามสี่โมงคือร้อนมากๆค่ะ อากาศแบบฝนจะตกก็ไม่ตกสักทีเนาะ มันก็จะแบบ เหนียวๆตัวมากๆอะ ทุกคนเห็นหมอกนั่นไหม สวยมากเลย หมอกหรือฝนคะ <laughs> มันเตรียมจะมาแล้ว โอ้ย ที่นี่เขาทำเหมือนแบบ ก่อไฟไว้ด้วยนะ มีไฟไว้ด้วยจ้ะ
มีความเท่นะคะบอกเลย อืมคนก็ไม่เยอะมากค่ะค่ะ
Hurting in my soul, shaking through my core, left me in the cold. Chained to what I know, drifter on the road, take it where I go. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into myself, away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up, we go all the When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face it another day. We go bottoms up. We go bottoms up. And face it another day.
ติดเลย
อืม
แตกเลยรีบจะ
อันนี้ใส่เกลือเหรอ
อืม
พริกไทยหน่อย เกลือหน่อย หอมอ่ะ อืม
I'm feeling kinda sexy, people like me this way. No, I don't care for superficial,
ร้อนนะ ยำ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  ร้อนปะ
ร้อนดิ
ร้อนมาก อืม เออ ใช่ แล้วก็เมื่อคืนเสียงจิ้งหรีดปะ ร้องดังลั่นเลย ได้ยินใช่ไหม
ร้อนจริงอ่ะ
อืม เสียงดังมากๆเลย ขอเราไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ
Living the dream I'm living. I'm feeling kinda sexy, people like me this way. No, I don't care for superficial, but I do it for play. Yeah, I'ma spend my time on grinding till the day that I'm dead. You wanna know? I'm gonna show you. Yeah. Tell me, would you like to swim in a private pool with me and Jin? Forget about who you are, 'cause tonight you are a superstar. I promise you will love the breeze by the ocean.